คลิปนี้นะครับจะมารีวิวการขายงาน NFT Art นะครับที่ paras.id ครับในระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ครับมีผลลัพธ์ประมาณไหน เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับ เว็บไซต์ paras.id นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่เราเนี่ยสามารถนำตัว NFT art นะครับมาลงขายได้ และในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ความประทับใจที่มีต่อเว็บไซต์นี้ครับว่าทำไมเนี่ยทุกคนนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยควรจะเอางานของเรามาลงขายที่นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ปกติเนี่ยผมขายตัว NFT art นะครับอยู่ที่ opensea เป็นหลักครับ ซึ่งก็จะเป็นน้องๆ Crypto Plant นะครับ ซึ่งถามว่าขายดีไหมนะครับสำหรับผมเนี่ยการขายน้องๆ Crypto Plant เนี่ยขายดีมากๆครับ คือตัว Volume Trade นะครับขึ้นไปถึง 1.1 Ethereum นะครับ โดยผมเนี่ยขายไม่กี่ชิ้นเองนะครับ ก็สามารถทำรายได้ได้เท่านี้แล้ว ซึ่งทางเว็บ opensea นะครับเราเนี่ยต้องอาศัยการโปรโมทที่ค่อนข้างเยอะนะครับถึงจะขายตัวชิ้นงานได้ ซึ่งข้อดีของ opensea ก็คงเป็นที่มันเป็นเว็บไซต์ขายงานนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดณตอนนี้ครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยนำผลงานนะครับไปขายยังเว็บอื่น อย่างเช่นเว็บไซต์ Paras อย่างนี้นะครับ มันจะขายออกบ้างไหม ซึ่งผมบอกเลยว่าผลตอบรับมันดีมากๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดงานที่ขายออกให้ทุกคนดูนะครับผมมาที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นงานที่ผมขายออกทั้งหมดเลยครับ จะมีตั้งแต่ราคาถูกมากๆครับ อยู่ที่ 0.1 near นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ณ ตอนนี้ราคาประมาณ 30 บาท ตั้งขายทั้งหมด 50 ชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีคนมาเหมาไป 50 ชิ้นงานเลยครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ก็จะเจอว่างานของเราเนี่ยประมาณไหนมันขายออกไปได้บ้างนะครับ ซึ่งงานผมเนี่ยขายออกเยอะมากๆครับที่นี่นะครับ โดยตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดงานให้ดู ผมเนี่ยมีงานทั้งหมดนะครับ2คอลเลกชันด้วยกัน ก็คือโปรเจกต์ Student Lab นะครับ แล้วก็โปรเจกต์ Which is your D*ck นะครับ ซึ่งความประทับใจอันดับแรกเลย ค่าแก๊สถูกมากครับ อย่างเวลาที่ผมจะลงผลงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ทุกท่านดูเลยอย่างเช่นตัว Student Lab ของผมนะครับ ผมกด next ไปเลือกตัวภาพเข้ามาครับผมจะเลือกมาสักหนึ่งภาพนะครับเป็นภาพนี้กด next ไปครับทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รายละเอียดครับจำนวนชิ้นงานผมใส่แค่1ครับ ผมแอบใส่ตัว attribute ไปเล็กน้อยนะครับ กด next ไปทำการตั้งราคา royalty ครับ ผมเอาที่ 10% นะครับ แล้วก็ตั้งราคาชิ้นงานได้เลยครับ กด next ไปครับ แล้วก็ทำการ create ครับทำการรอสักครู่นะครับทำการกด confirm เราจะเห็นว่าค่าแก๊สนะครับในการลงชิ้นงานที่เนี่ยแม้ว่าเราต้องจ่ายค่าแก๊สทุกครั้งนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่มีต้นทุนไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าราคาประมาณนี้มันคุ้มค่ามากครับในการที่เราเนี่ยจะนำงานตัว NFT ของเราเนี่ยมาลงขายครับเราก็กด approve ไปได้เลยครับตัวผลงานของเรานะครับก็จะถูกนำมาวางขายนะครับที่หน้าเว็บไซต์ แต่ก่อนที่จะมาวางขายแบบนี้นะครับแน่นอนว่าเราเนี่ยต้องผ่านการ verify ก่อนนะครับอย่างของผมเนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยทางเว็บไซต์น่าจะมาแจ้งครับว่า จะเปิดรับการยืนยันตัวตนอีกเมื่อไหร่ครับ ความประทับใจที่2นะครับด้วยความที่ค่าแก๊สมันถูกมากเนี่ยทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสนะครับไปสะสมผลงานของศิลปินท่านต่างๆครับแล้วผมเนี่ยก็นำผลงานนะครับมาตั้งราคาต่ออีกทีหนึ่งครับเพื่อเป็นการเก็งกำไรครับเดี๋ยวผมจะลองทำการซื้อผลงานสักชิ้นหนึ่งนะครับขอเข้ามาดูเป็น Project Flip Face นะครับผมอาจจะชอบชิ้นงานนี้นะครับผมก็กดเข้ามา see detail ได้เลยครับแล้วก็กดซื้อแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่าที่เนี่ยค่าแก๊สถูกมากครับทั้งคนซื้อและคนขายผลงานครับผมจะทำการกด buy ไปนะครับแล้วก็ทำการ approve ครับทำการเช็คราคานะครับบวกค่าแก๊สอะไรต่างๆนะครับมันถูกมากๆเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อชิ้นงานได้ง่ายมากครับเราก็กด approve ไปครับเพียงเท่านี้เองครับเราก็ได้ผลงานของศิลปินท่านต่างๆเนี่ย เอามาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ซึ่งงานชิ้นนี้ผมสามารถนะครับไปตั้งราคาขายต่ออีกทีก็ได้มาดูที่หน้าโปรไฟล์นะครับตอนนี้ผมมีหลายชิ้นมากๆเลยที่ทำการซื้อสะสมเอาไว้ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับก็คือค่าแก๊สมันถูกมากช้อปปิ้งสะดวกมากเลยครับ อีกความประทับใจหนึ่งนะครับผมคิดว่า community ของที่เนี่ยค่อนข้างมีความอบอุ่นนะครับเวลาผมเอางานไป shill เอาไปลงขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน Discord หรือกลุ่ม LINE ของ Paras นะครับความประทับใจก็คือมีคนไทยหลายๆคนนะครับมาซื้องานผมเยอะมากๆเลยซึ่งต่างจากเว็บไซต์ opensea นะครับอย่างในเว็บไซต์ opensea เนี่ยค่าแก๊สในการซื้องานก็จะค่อนข้างแพงนะครับทำให้คนไทยเนี่ยอาจจะไม่สามารถเอื้อมถึงครับคนที่มาซื้องานส่วนใหญ่ใน opensea ของผมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับซึ่งผมมองว่าตัวเว็บไซต์ Paras เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่เราเนี่ยควรจะนำ NFT art ที่เราสร้างขึ้นมาเอามาลงขายไว้ที่นี่ครับกระจายเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งก็ได้ อย่างของผมใช่ไหมครับก็ทำมาแค่ 2 อาทิตย์นะครับก็ได้จำนวนเหรียญมาเท่านี้แล้วประมาณ 65 near นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ Coin Market Cap นะครับก็จะเป็นเหรียญ Near Protocol ครับ65 near นะครับตอนนี้อยู่ที่ราคา 26,000 กว่าบาทครับอันนี้จะเป็นราคาณวันที่ผมเนี่ยได้ทำการอัดคลิปนะครับซึ่งความประทับใจของผมก็จะประมาณนี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยที่จะสมัครตัว opensea แล้วไม่สามารถจ่ายค่าแก๊สแรกเข้าได้นะครับลองมาสมัครตัว paras.id ดูครับค่าแก๊สค่าอะไรต่างๆนะครับแม้จะต้องจ่ายทุกครั้งแต่ว่ามันถูกมากครับแล้วก็ตัวงานเนี่ยขายออกได้ค่อนข้างไวนะครับอย่างของผมเนี่ยก็ขายได้กระหน่ำเลยครับซึ่งก็ลองศึกษาแล้วก็ลองมาทำการตลาดบนเว็บไซต์นี้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำวิธีการสมัครนะครับตัว near wallet กับวิธีการสมัคร Paras ให้ในคลิปถัดไปครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเรียนการออกแบบ 3 มิตินะครับตัวผมเองเนี่ยมีคอร์สเรียนสอนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนขายภาพออนไลน์ในรูปแบบ 3 มิตินะครับการขายโมเดลที่ CG Trader หรือการสร้าง NFT Art นะครับในรูปแบบ 3 มิติ ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถทักมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Graphic Income ได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ